สวัสดีค่ะ มาทายดวงรายวันกันนะคะ โดยเริ่มจากชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์นะ อย่าลืมกดไลค์ใส่คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามจะดีใจมากมายนะคะ เริ่ม ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวอาทิตย์ได้ไพ่ The Star เลยนะคะ เป็นไพ่ธาตุลม วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการมองอะไรในระยะไกล และเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อการพูดคุยการประชาสัมพันธ์การเดินทางได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะต้องบอกว่าอู้ช่วงนี้เงินสะพัดนะคะ มีเงินใช้จ่าย happy หาความสุขให้กับตัวเองได้ด้วย ในเรื่องของการงานสำหรับชาวอาทิตย์ช่วงนี้แสดงว่าคุณมีการคิดแล้วก็อยากจะทำมีโครงการอยู่ในหัวมากมายเลยเพียงแค่เราลงมือทำสำเร็จได้แน่นอนด้วยพลังชีวิตของคุณนะคะ คุณสามารถติดต่อประชาสัมพันธ์ หรือว่าสื่อสารกับใครได้เป็นอย่างดีด้วยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักรู้สึกว่าช่วงนี้ ถูกงานเบียดบังนะ แต่ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ชาวจันทร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวจันทร์นะ ได้ไพ่ตัวนี้เลยนะคะแปดเหรียญนะ วันนี้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างงาน คือคิดจะสร้างเงินเนี่ยได้จากฝีมือของคุณเป็นหลักได้เลยนะ มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินเรียกว่าถ้าใครทำงานอะไรมีโอกาสตกเบิก ได้รับเงินที่เราเบิกไว้ตอนนี้จะมีการ backup กลับมาหาคุณได้แล้ว หรือว่าจะมีข่าวดีๆ ทางด้านการเงินสำหรับคุณแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการงานบอกแบบนี้เลยทำงานเป็นทีมดี และทีมงานของคุณดีช่วยเหลือกันวันนี้เรียกว่าเฉลิมฉลอง happy ในเรื่องของการงานได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ต้องบอกว่าช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ถ้าชาวจันทร์ต้องถ้ามีคู่แล้วนะคะ บอกแบบนี้ดีกว่าว่า คู่คุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดเบี่ยงวีนใส่คุณนะคะ ส่วนชาวจันทร์ถ้ายังไม่มีคู่ คู่มักจะเรียกว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะก็จะเป็นคนที่อาจจะเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะ สถานที่ในยามค่ำคืนนะ ก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะคะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังชีวิตของชาวอังคารได้เป็นไพ่ชาลอตนะ เป็นไพ่แห่งการดูแลนะ แม้จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนอยู่เสมอช่วงนี้นะ ยุ่งวุ่นวาย การงานก็อาจจะยุ่ง บางคนต้องเดินทาง บางคนจะต้องเรียกว่าการงานมันคือการแข่งขันกันอยู่ในตัวด้วย แต่เชื่อเถอะถ้ามีการแข่งขันเมื่อไรคุณชนะในเรื่องการงานแน่นอน และการงานถ้าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ service เรื่องของการบริการอันนี้ดีมากๆนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินก็ยังทำได้ดีด้วยนะ แต่โดยมากหมายถึงความใส่ใจและดูแลคนอื่นนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวอังคารเตือนนิดนึงนะคะ ระวังการเงินดีๆด้วยนะ คือถ้าไม่มีใครมายืมเงินมันหมายถึงคุณมีปัญหาทางการเงินแต่ถ้ามีใครมายืมเงินคุณต้องบอกเลยว่าห้ามใครยืมเงินเลยนะคะจะมีปัญหาภายหลังคือเขาไม่คืนนะจ๊ะและในเรื่องของการงานสำหรับชาวอังคารคะบอกแบบนี้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเลือกการตัดสินใจอยากจะมีอาจจะมีงานอะไรสองจ็อบให้คุณทำและคุณตัดสินใจหรืองานที่คุณทำอยู่มันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวานะคะแค่นี้เราต้องทำอย่างไรล่ะเราต้องมีข้อมูล Data ที่มันมากพอก่อนจะตัดสินใจนะไม่อย่างนั้นคุณก็จะลังเลอยู่แบบเดิมนะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าใครมีปัญหากับคู่นะคะหมายถึงชีวิตความรักจะดีขึ้นนะคะอย่าลืมชวนคู่ของคุณไปเที่ยวไปทานอาหารแถวริมน้ำจะดีนะคะอ่ะและถ้าเป็นคนโสดล่ะคะคนโสดก็มีโอกาสที่จะไม่โสดแล้วนะเพียงแต่ว่าชาวอังคารคุณต้องนำตัวเองออกสู่โลกภายนอกซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยแล้วดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเจอคนจากข้างนอกได้เลยนะคะ ชาวพุธคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพุธเป็นพลังงานด้วยไพ่ห้าดาบนะคะจริงๆไพ่ดาบมันคืออุปสรรคนะคะอุปสรรคจากอะไรมันเกิดจากความคิดของคุณที่เชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปคุณเป็นนักวางแผนดีนะวันนี้วางแผนแต่ว่าเชื่อมั่นบอกแบบนี้ว่าถ้าชาวพุธคุณยังอายุน้อยอยู่คุณยังเด็กอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า อย่างน้อยแนะนำแบบนี้นะคะต้องเชื่อคนที่สูงวัยกว่าคุณไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมีความดื้อดึงจนเกินไปนะและสิ่งนั้นมันจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังนะคะแต่บางครั้งประสบการณ์น่ะมันจะบอกให้คุณจะต้องเรียนรู้กับมันก็ได้นะคะวันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องของการดื้อได้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินถือว่ายังดีอยู่นะยังมีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำงานหรือเวลาคุณทำงานอะไรคุณทำงานเป็นจ็อบแบบนี้ได้นะแล้วก็สามารถมีเงินเข้ามาได้ด้วยในเรื่องของการงานเรียกว่ามีโอกาสดีๆเห็นไหมคุณยังมีความสามารถไงมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นรับโอกาสนั้นมานะแล้วก็รับฟังคนที่หยิบยื่นโอกาสด้วยอย่าเชื่อมั่นตัวเองจนเกินไปเพราะมีโอกาสแพ้ทางเจ้านายนะและในเรื่องของความรักช่วงนี้ต้องบอกว่าความรัก happy นะคะบางคนเนี่ยเรียกว่าอยู่ในโหมดของรัก return ได้เลยค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของคุณได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะเป็นไพ่แห่งธาตุไฟวันนี้สื่อในเรื่องของความเป็นผู้นำและจะขยันในเรื่องของการทำงานแต่การทำงานมักเจออุปสรรคเจอคู่แข่งมีมันไม่ใช่คู่แข่งหรอกเขาเรียกว่า มีการขัดแย้งกันในเชิงธุรกิจจะดีกว่า แต่มันไม่ได้เสียหายนะ เพราะว่าคนเก่งกับคนเก่งมาเจอกัน ดังนั้นมันจะมีเรื่องของการพัฒนามากกว่านะคะ และวันนี้ในเรื่องของการงาน ถ้าใครเกี่ยวกับทำงานนะ ในเชิงศิลปะทั้งหมด ในเชิงความสวยงามทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ศิลปะ create ได้หมดเลยนะ และอะไรที่เกี่ยวข้องความสวยงามกับผู้หญิง เสริมสวยก็ยังได้นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นทั้งหลายวันนี้การงานโดดเด่น ถ้าไม่ใช่ต้องบอกแบบนี้ วันนี้จะเป็นวันที่คุณสามารถใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกตัดสินในเรื่องของการคิดจะพิจารณาอะไรอะค่ะ มันจะดีขึ้นนะ ใช้เซนส์ตัวเองได้ แล้วก็คุณจะมีความสามารถในการรับรู้อย่างรู้เข้าใจจิตใจคนอื่น นั่นแหละมันเป็นข้อดีในเรื่องของการทำงาน ไม่ต้องพูดเยอะแต่เราจะรับฟังและเข้าใจและตอบโจทย์เขาได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ Knight of Swords ขึ้นมาแบบนี้นะคะ การเงินเนี่ยเรียกว่าต้องวิ่งหา บางคนเหนื่อยสักหน่อยนะ กว่าจะหาเงินมาได้เลือดตาแทบกระเด็น แต่ชาวพฤหัสไม่เคยกลัวหรอกนะคะ เขาจะสู้เอาชนะอุปสรรคได้แน่นอน ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวพฤหัสถ้าใครอยู่ในสายที่เลือกเป็นสายฝอนะคะ ช่วงนี้ความรักแฮปปี้กันเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่ใช่นะคะ หมายถึงการที่มีความรักและคบกันไปแบบเรื่อยๆ ยาวๆ แต่ก็มีความสมบูรณ์แบบได้นะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณได้เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ดังนั้นวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการปฏิบัติการลงมือ แต่ไม่ต้องลงมือทำเอง คุณยังเป็นคนที่มีเหมือนเขาเรียกว่ามีตรรกะมีหลักคิด แล้วก็สามารถมอบหมายให้คนอื่นลงมือทำแทนคุณได้ แล้วสิ่งนั้นมันจะเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะ สามารถเอาเงินไปต่อเงินได้เลยนะคะ และการเงินมีโอกาสดีๆ มีคนหยิบยื่นอีกแล้วนะ คุณขอให้คุณรับน้ำใจไมตรี แต่ความสามารถในการสร้างเงินเกิดจากตัวคุณเท่านั้นนะคะ เขาเพียงแต่มองชี้ช่องหาโอกาส ชี้ช่องโอกาสให้คุณและคุณเป็นผู้คว้าและสร้างเงินได้นะ ส่วนในเรื่องของการงานสำหรับชาวศุกร์คะระวังนะจ๊ะ ระวังว่ามักจะมีคนที่เขาเรียกว่าหักหลังเราก็ได้นะ รับปากแล้วไม่ทำดำตามที่เขาพูดไว้ และถ้าใครทำงานประจำก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายนะ เจ็บเจ็บปวดนะคะ หมายถึงว่าอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่แบบนี้ก็ปวดหลังนะ ก็ระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ มีโอกาสถูกหักหลังได้ ถูกคนคิดไม่ซื่อหรือเอาเราไปนินทาลับหลังนะ และในเรื่องความรักสำหรับชาว ศุกร์คะต้องบอกแบบนี้ว่าวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดในเรื่องของความรักและเป็นเช่นนะคะมันจะออกมาในแนวไม่ดีนะคือรักกันอยู่ดีๆวันนี้พูดอะไรผิดหูนิดเดียวทะเลาะกันเสียงดังอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระวังในเรื่องความรักนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันพลิกไปแบบเราไม่คาดคิดอยู่ดีๆก็หาเรื่องทะเลาะนะ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นไพ่ Lovers นะคะจะเป็นไพ่แห่งราศีเมถุนและเป็นภพสหัชชะลวงโลกดังนั้นวันนี้จะเป็นวันที่คุณจะต้องมีโอกาสไปพบปะเพื่อนฝูงพี่น้องคุยและก็อาจจะเข้าสังคมประชุมบ่อยนะคะในเรื่องของการประชุมอาจจะอยู่ในโหมดของการที่มีการแบบมีช้อยให้เลือกอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจได้นะถามว่าเออในเรื่องของการเจรจาพาทีอันนี้ดีเลยนะคะยิ่งเดินทางจะยิ่งดีได้เลยนะทีนี้ในเรื่องของความรักหรือเรามาดูว่าไพ่ Lovers มันคือความรักถูกไหมทีนี้บอกแบบนี้ว่าถ้ามาในเรื่องความรักนะจะบอกว่าคุณมีโอกาสพัฒนานะคะและมีอะไรที่มันดีขึ้นขอเพียงคุณตั้งเป้าหมายในความรักจะดีกว่านะคะ ในการเลือกเลือกให้ ตัดสินใจและเลือกให้ดีนะและโอกาสนั้นมันจะดีสำหรับคุณนะคะถ้าเป็นคนโสดอะเลือกเลือกไปเลยคนที่ใช่นั่นคือคนที่ดีแล้วนะคะส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะการเงินออกจะนิ่งๆนะคะและถ้าคุณมีปัญหาการเงินเรียกว่ามีผู้ใหญ่ support กับคุณได้แต่ถ้าคุณทำธุรกิจนะช่วงนี้ต้องบอกว่าการเงินหรือธุรกิจจะดูนิ่งๆจนเกินไปนะคะแต่ก็ถ้าเราจะแก้ก็คืออาจจะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยได้หรือจริงๆแล้วคุณก็สามารถแบบแก้ไขได้นะเพียงแต่ว่าด้วยวงจรธุรกิจช่วงนี้มันยังอยู่ในยังอยู่ในระดับนิ่งอ่ะมันก็เลยจะโดดขึ้นมาได้ยากนะคะส่วนเรื่องการงานบอกแบบนี้ว่าชาวเสาร์อย่าใจร้อนมีโอกาสขัดใจกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะระวังด้วยยกเว้นว่าใครที่ทำงานในเชิงทักษะทางช่างนะทั้งหลายวันนี้ถือว่างานยังดีอยู่นะคะ พี่มุกได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วใครดวงดียินดีด้วยค่ะใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะเจอกันใน อี พี ต่อไปจ้าไปแล้วจ้า